สวัสดีนะคะเพื่อนๆคะผู้ว่าของเราค่ะเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะ ท่านได้ร่วมกิจกรรมนะคะ Electric Vehicle ค่ะในเขตกทม ก็ในงานนะคะท่านได้บรรยายสรุปค่ะเกี่ยวกับแผนปฏิบัติการ เพื่อรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ แล้วก็แผนการลดการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ของกรุงเทพมหานครนะคะ ให้กับมิสเตอร์โรเบิร์ตค่ะเคโคเดกเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะคะ พร้อมด้วยคณะและก็ผู้แทนจากภาคเอกชนค่ะ ที่สนับสนุนการใช้พลังงานสะอาดในการขับเคลื่อนยานพาหนะนะคะ ณ ห้องรัตนโกสินทร์ค่ะศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเสาชิงช้าค่ะ โดยผู้ว่าของเราเนี่ยได้นำเสนอถึงประเด็นต่างๆค่ะ ก็เกี่ยวข้องกับการรับมือนะคะ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ แล้วก็ลดแก๊สคาร์บอนที่บอกไปนะคะเพื่อน ก็สรุปเรื่องแรกค่ะเพื่อน ก็บรรยายเกี่ยวกับการจัดการปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กค่ะ หรือ PM 2.5 นะคะ ก็กทมของเราเนี่ยได้ดำเนินการภายใต้ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาฝุ่นนะคะ PM 2.5 โดยนะคะมีการควบคุมติดตามฝุ่น โดยการระบุประเภทของฝุ่นนะคะ แล้วก็การรับมือร้องเรียนต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Traffy Fondue นั่นเองค่ะ เรื่องที่2ค่ะ กรุงเทพของเราเนี่ยมีเป้าหมายค่ะ ในการลดนะคะ การปล่อยแก๊สเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ให้ได้ค่ะ ภายในปีคศ 2030 ค่ะ ก็รวมถึงนะคะเพื่อนต้องมีการใช้รถ EV ค่ะ ในการเชื่อมประชาชนกับเป้าหมายในการเดินทางนะคะ แล้วก็การสนับสนุนการจัดให้มีระบบนิเวศนะคะ เพื่อยานพาหนะพลังงานไฟฟ้าค่ะ เช่นการเพิ่มสถานีชาร์จพลังงานไฟฟ้านะคะ รวมถึงกรุงเทพเนี่ยยังมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานค่ะ ของเมืองในการรองรับการใช้จักรยานหรือบริการเดินทางที่ลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกนะคะ เราก็พร้อมทั้งสนับสนุนการประหยัดพลังงาน และก็การใช้พลังงานสะอาดในอาคารสำนักงานต่างๆนะคะเพื่อนรวมถึงค่ะการบริหารจัดการขยะค่ะ แล้วก็น้ำนะคะ เพื่อลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ นอกจากนี้นะคะกรุงเทพของเราเนี่ยยังส่งเสริมนะคะให้มีการเพิ่มสวนสาธารณะนะคะ แล้วก็พื้นที่สีเขียวให้มากที่สุดค่ะเพื่อนเหมือนในคลิปต่างๆที่แอดมินอธิบายไปนะคะ ก็หลังจากบรรยายเสร็จค่ะเพื่อนท่านผู้ว่าของเราเนี่ยได้ร่วมนั่ง ทดลองนั่งรถประจำทางไฟฟ้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถบัสนะคะเรือเฟอร์รี่ค่ะ แล้วก็รถตุ๊กๆไฟฟ้าค่ะ ในกทมนะคะเพื่อน
บ่ายถ้าเช้าก็คงเละไปแล้วจริงแล้วเนี่ยทางธุรกิจก็เห็นความสำคัญของเรื่อง
ครับ
climate change เขาก็อยากจะเหมือนกับดูเรื่องการโปรโมทการใช้
ครับ
รถไฟฟ้าหรือใช้เปลี่ยนพลังงานให้มาใช้พลังงานที่เป็น สะอาดมากขึ้นเขาเลยท่านทูตก็แวะมาเยี่ยมเราแล้วมาถามว่าเรามีนโยบายอะไรแล้วก็จะลองทดสอบดูว่าถ้าเกิดเราจะเดินทางในกรุงเทพโดยใช้รถไฟฟ้ามันจะมีทางเลือกอะไรบ้างแล้วก็จะโปรโมท
ครับ อา ครับ
ได้ยังไงแล้วก็อาจจะมีว่าหามีเทคโนโลยีอะไรที่จะมาสนับสนุนเราได้บ้างวันนี้ก็จะคงนั่งรถไฟฟ้ากันมีรถเมล์ไฟฟ้าจากทางพลังงานบริสุทธิ์แล้วเดี๋ยวไปนั่งตุ๊กๆไฟฟ้าของมุกมีนั่งเรือไฟฟ้า
อา อา ครบนะฮะ
แล้วอาจจะไปดูไปจบที่เข้าใจว่าทางเทสลาเองก็มาร่วมด้วยเทสลาก็เป็นบริษัทไฟฟ้ารถไฟฟ้าใหญ่นะซึ่งแล้วเราก็ยินดีอ่ะถ้าเกิดมีเอกชนมาช่วยเราไม่ได้โฆษณาสินค้าเขานะแต่ถ้าเขามาช่วยทำให้
ครับ ครับ
เราใช้รถ EV เพิ่มขึ้นได้ก็ดีเพราะว่าจริงแล้ว EV ไอ้ ควันเสียรถจากสันดาปในภายในเนี่ยมันเป็นต้นเหตุของสองอย่างเลยทั้ง PM 2.5 แล้วก็ทั้งเรื่องก๊าซเรือนกระจกถ้าลดตรงนี้ได้มันจะได้ผล2ต่อเลยเหมือนกันยิงนัดเดียวได้นก2ตัวนะ
ครับ ครับ
ก็ถ้าเกิดช่วยโปรโมทกันได้ก็จะดีแล้วก็กทมเองเราก็มีข้อจำกัดแหละเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้ควบคุมกฎหมายทุกอย่างถูกไหมถ้าเกิดเราร่วมมือกันหลายภาคส่วนทั้งเอกชนทั้งหน่วยงานต่างประชาชนต่างถ้าทุกคนหันมาใช้พลังงานที่สะอาดขึ้นก็จะช่วยแก้ปัญหาได้หลายอย่างวันนี้ก็จะลองนั่งรถไปทั้งทูต
ครับ เอาละฮะ คุณผู้ชมฮะใครเคยนั่งรถโดยสารประจำทาง
ดีนะผมว่าทางคมนาคมทำได้ดีนะ
ไฟฟ้านะ ครับ
ก็เปลี่ยนรถไฟฟ้าไปเป็นพันคันแล้วมั้ง
เป็นพันเลยนะ
เป็นรถร่วมที่เปลี่ยนพันคันก็ดีนะผมว่าทำให้สถานการณ์ดีขึ้นนะ
โอ้ลืม
ท่านทูต The scaling potentially to be the better technology development for people get involved and make the price coming down.
Last year in May, one year. So support to continue. You may talk to the director of Thammasat because PNL support that Thammasat will continue maybe this project until Thailand cannot be carbon neutrality by 2050. Of course, by 2050, we are not here. Someone here. But we got very far away from now.
I be here. I be here. <laughs>
Governor will be here. The rest of us, maybe not.
Yeah, you too. Yeah, you'll be here, everyone.
So this one we are going to do for the tourist boat. Okay, and we put the GPS on it and we connect to the application and we put where is the important location. And
Or you can like
yes,
have a guide
have a guide automatic.
explanation
Yes.
and you can put on your
ครับ
earpiece.
So right now it's just for transportation, not for tourism.
Tourist coming soon. I think next quarter.
So I think one of the nice things for tourists, it'll be very clean, very quiet.
Yeah.
Yes,
Yeah.
very clean and quiet and
But surely they put lot of karaoke on board.
ครับ
So it's not quiet anymore. <laughs> People complain.
If they put karaoke, yes.
เอาละฮะอาจารย์ฮะสวัสดีครับอาจารย์นะ
สวัสดีครับวันนี้มาลงเรือแล้วฮะอ้าวนี่เรืออะไรอธิบายหน่อย
เรือไฟฟ้า
เรือ e-ferry ของ EA นะครับลำนี้ก็ 25 เมตร ยาวกว้าง 7 เมตร บรรจุคนได้ประมาณ 200ถึง250 คนนะครับผมเรือนี้ลำนี้ก็ใส่แบตเตอรี่ประมาณ เกือบ 800 กิโลวัตต์อาวนะครับผมตอนนี้ก็มีอยู่ 27 ลำที่เปิดให้ประชาชนขึ้นนะครับตามท่าเรือต่างๆนะครับแล้วก็สามารถ track ดูได้ตามแอปพลิเคชันของ EA Anywhere นะฮะ You can track the location of the ferry from the application EA Anywhere นะครับผม
ค่าเดินเท่าไหร่ ticket
ค่าเดินประมาณ 20-25 บาทครับ
โอเคจากไหนไปไหน
ครับผม จากนนทบุรีนะฮะบนสุดลงมาที่สาทรนะครับระหว่างทางก็จะมีหลาย ๆ ท่าที่จอด
ค่าน้ำนนท์เลยเหรอ
ท่าน้ำนนท์เลยครับผม
อ๋อ
นะ
ใช้เวลาเท่าไหร่จากนนทบุรีมาถึงธรรมศาสตร์
45 minutes ครับ ถึงสาทรนะ
อ๋อ 45 From
สาทร อ่ะฮะ
นนทบุรี to สาทร
แล้วก็ซึ่งตรงนี้มันจะ save ค่าเดินทางให้กับประชาชนได้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าบางท่านอาจจะขึ้นBTS MRT เนี่ยเข้าใจว่าจากนนทบุรีสายสีม่วงมาถึงสาทรเนี่ยน่าจะเกือบเกือบ100 บาท แต่ถ้าขึ้นเรือเนี่ยน่าจะประหยัดได้เยอะ แล้วก็ประหยัดเวลาด้วย
ผม
แล้วก็ช่วยสิ่งแวดล้อมด้วย
นะครับ แล้วด้วยสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ขอช่องทางอีกรอบหนึ่งได้ไหมฮะประชาชนที่สนใจที่จะเดินทางทางเรือ
ประชาชนที่สนใจจะเดินทางก็ลองดูเดอที่แอปพลิเคชัน EA Anywhere นะครับผมหรือ
EA Anywhere
EA Anywhere นะครับผมซึ่งจะมีบอกเส้นทางต่างๆ
อ่า
บอกเวลาค่าโดยสารนะครับผมเราสามารถดูได้ว่าเรือลำนี้ตอนนี้ของเราถึงไหนแล้ว
มีแอร์ไหมลำนี้
มีแอร์ครับ
มีแอร์ด้วย
ตรงนี้เป็นส่วนที่เป็นupper deck ซึ่งจะเหมือนกับว่าเป็นโซน tourist นิดนึงแต่ข้างล่างเนี่ยก็เป็นส่วนที่ passenger นั่งได้ปกติติดแอร์นะครับผมแล้วก็เป็นที่ปิดน้ำไม่กระเด็นนะครับ นั่งสบาย
นั่งไปมีโอกาสแบตหมดไหม
ไม่มีครับ เราเตรียมแบตไว้หลายแพ็คครับเรามี safety factor เราหลายทางครับ
โอเค นั้นแบตเราสามารถวิ่งได้ 80 กิโลเมตรเลย
ใช่ครับ
ระยะทางที่วิ่งจริงแค่ 20 กิโลเมตร
20 ครับต่อขาไปกลับก็ประมาณ 40 กิโลเมตร
อันนี้คือ ไอ้เคล็ดลับคือต้องมีการชาร์จแบตเร็ว
ครับ
15 นาทีใช่ไหม
ซึ่งอันนี้คือเรือลำนี้ก็คือเป็นโนว์ฮาวของคนไทยผลิตโดยคนไทยประกอบที่ไทยนะครับผมแบตเตอรี่เขาใช้ของไทยก็เลยอยากให้ถ้ามี แฟนคลับอาจารย์ชัชชาติฟังอยู่เนี่ยก็อาจจะให้ช่วยมาอุดหนุนกันด้วยนะครับผม
มันเป็นเรือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเรือแคทเหรอ
25 บาทเอง
เรือแบบ catamaran นะฮะ
เรือ อ๋อธนาบาลานมีสอง
มันจะเป็นทรง catamaran ด้วย มันทำให้วิ่งแล้วมัน
อ๋อ
smooth ด้วยนะครับผม
มีสอง
ส
ครีบนี่เหรอ
องขีดครับผมก็
อ๋อนี่ก็ smooth อยู่นะฮะ
อยากให้คนที่เกิดบางครั้งขึ้นรถไฟฟ้า แล้วเกิดมันแน่นหรือมันใช้เวลานานหรือแพงเนี่ยลองหันมาดูการขนส่งทางน้ำด้วย
น่าสนใจนะ ต้องมาต่อสาทร
ใช่ครับ
ลงท่าอะไรบ้าง
มันหลายท่าฮะอาจารย์พอดีจำไม่ได้
ตากสินลงไหม
ลงครับอาจารย์ คือมันจะมีจุดเชื่อมกับรถเมล์ไฟฟ้าที่ประมาณ
ตาก
4 จุด
อ๋อ
นะฮะที่ เนี่ย มันจะเชื่อมกัน 4 จุดกับรถเมล์ไฟฟ้านะครับผมฉะนั้นเราสามารถลองดูได้ว่าแบบไหนสะดวกกับแต่ละท่านไหน
โอเค ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องโปรโมทเพื่อลดเรื่องฝุ่นเรื่องก๊าซ
ครับ
กทมค่ะสามารถส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้านะคะได้โดยร่วมมือกับภาคเอกชนค่ะต้องเป็นภาคเอกชนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะรวมถึงพัฒนาจุดชาร์จไฟฟ้านะคะหรือที่เรียกว่าสถานี supercharger ค่ะในพื้นที่กทมก็แน่นอนค่ะเพื่อนถ้าเกิดกรณีที่เราใช้รถไฟฟ้าแล้วเราจะอุ่นใจได้ก็ต้องมีที่สถานีจุดชาร์จไฟฟ้าเยอะๆถูกไหมคะเราสามารถสร้างได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในสถานที่เช่นสำนักงานค่ะสวนสาธารณะนะคะหรือว่าโรงแรมร้านอาหารร้านกาแฟหรืออาคารสำนักงานที่เปิดให้เจ้าของสถานที่เนี่ยสามารถติดตั้งสถานีชาร์จนะคะสำหรับลูกค้าด้วยค่ะเพื่อนก็มันจะสร้างความสุขสบายนะคะแล้วก็สร้างแรงจูงใจให้กับประชาชนหันมาใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ท่านและก็ทีมงานนะคะได้พาชมจุด Tesla Supercharger ด้วยนะคะที่ Central World ค่ะเป็นการเปิดตัวสถานีแห่งแรกในไทยของ Tesla นะคะเป็น Supercharger V3 หรือรุ่นที่3นะคะมีทั้งหมด9หัวชาร์จค่ะ รองรับการจ่ายไฟสูงสุดถึง250กิโลวัตต์นะคะใช้เวลาชาร์จเพียง5นาทีค่ะก็สามารถวิ่งต่อได้ถึง75ไมล์นะคะหรือราว120กิโลเมตรค่ะ ก็ทั้งนี้ค่ะเพื่อนการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก 2.5 เนี่ยค่ะ PM 2.5 เนี่ย ในระยะยาวค่ะเพื่อนที่แอดมินเคยอธิบายไปนะคะคือต้องลดการใช้รถโดยสารที่ปล่อยมลภาวะค่ะแต่สุดท้ายนะเพื่อนมันต้องดูที่ว่าอำนาจการควบคุมอยู่ที่ใครนะคะอย่างที่ผู้ว่าของเราไปประเทศอังกฤษนะคะที่ลอนดอนนะคะเขามีอำนาจควบคุมรถเข้าเมืองค่ะมีมลภาวะเท่าไหร่นะคะถ้ามาตรฐานต่ำนะคะเขาก็จะมีการเก็บเงินค่ะก็อย่างไรก็ดีค่ะเพื่อนกทมของเราเนี่ยที่ผ่านมานะคะการกำหนดเรื่องมลพิษต่างๆของไทยนะคะเป็นหน้าที่ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็หน้าที่ของตำรวจในการกำหนดค่าเสียค่ะก็อย่างที่ท่านผู้ว่ากล่าวไว้ค่ะเพื่อนเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะที่เราจะคำนึงถึงการแก้ปัญหาระยะยาวนะคะแต่สุดท้ายการต้องกำจัดฝุ่นที่แหล่งกำเนิดค่ะแล้วก็การแก้ไขปัญหาเรื่อง PM 2.5 เนี่ยจะทำแค่หน่วยงานเดียวไม่ได้ค่ะต้องเป็นวาระแห่งชาติเลยค่ะแล้วก็ร่วมมือกับหลายหน่วยงานนะคะเพราะประเทศไทยเนี่ย ประเทศไทยของเรานะคะมีการแบ่งอำนาจหลายส่วนค่ะไม่ว่า จะเป็นที่มินบอกไปนะคะว่าอยู่ที่กำหนดเสียก็จะเป็นตำรวจนะคะหรือว่าเป็นหน้าที่ของเรื่องมลพิษต่างๆก็กระทรวงทรัพยากร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ก็แน่นอนค่ะก็ต้องหลายๆหน่วยงานร่วมกันหน่วยงานเดียวไม่ได้ค่ะแล้วก็ ไม่อำนาจไม่ได้อยู่เบ็ดเสร็จที่กทมของเรานั่นเองนะคะเพื่อนในส่วนกทมค่ะ ผู้ว่าของเราก็มีแนวคิดเรื่องรถขยะไฟฟ้านะคะแต่ก็ต้องดูว่าต่อไปเนี่ยความเป็นไปได้มีไหมงบประมาณมีไหมแล้วก็เรื่องการลงทุนแล้วก็ปัญหาหลักเรื่องแบตเตอรี่ค่ะแล้วก็ ตัวแบตเตอรี่จะมีน้ำหนักใช่ไหมคะแล้วก็จำกัดระยะทางนะคะ ท่านบอกว่าถ้าเปลี่ยนไปเป็นไฟฟ้าได้ก็ดีค่ะก็อยากเปลี่ยนค่ะเพราะว่าจะมีการลดตัว carbon footprint นะคะ ก็ carbon footprint ค่ะมันจะเป็นปริมาณรวมของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะแล้วก็แก๊สเรือนกระจกอื่นๆค่ะเพื่อน carbon footprint ค่ะเป็นการวัดผลกระทบค่ะของผลิตภัณฑ์และการบริการจากกิจกรรมของคนที่มีต่อสิ่งแวดล้อมในเชิงปริมาณนะคะก็ตัวนี้จะเป็นตัวบ่งชี้ค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสในการ ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนตามมานั่นเองค่ะเพื่อนก็สุดท้ายนะคะแนวคิดในเรื่องรถขยะไฟฟ้าเนี่ยผู้ว่าบอกว่าต้องดูประโยชน์โดยรวมนะคะแต่ก็ยังมีเวลาค่ะท่านบอกว่าอาจจะเป็นปีหน้านะคะซึ่งนายจักรพันธ์ผิวงามนะคะรองผู้ว่ากทมเนี่ยเป็นผู้ ดูแลเรื่องนี้อยู่ค่ะ รถไฟฟ้าโดยสารพลังงานไฟฟ้าคันเพื่อหรือ EV เนี่ยกทมเนี่ยมีญัตติแล้วนะคะเรื่องการเปลี่ยนรถโดยสารสาธารณะเป็นรถโดยสาร EV ค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ดีค่ะยังคงต้องมีการรับฟังความคิดหลายๆด้านนะคะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องของสภานะเพื่อนสภาแล้วก็แต่ในฐานะที่กทมค่ะเป็นผู้ให้ความเห็นอาจต้องให้ความเห็นกับสำนักงานกฎหมายว่ามีอำนาจมากหรือไม่นะคะก็โดยพรบที่เกี่ยวข้องมันจะเป็นพรบของกทมค่ะพรบ มลภาวะนะคะแล้วก็พรบขนส่งค่ะเพื่อนซึ่งขณะนี้นะคะบรรจุในวาระแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เข้าพิจารณาค่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะก็เพื่อนๆจำได้ไหมคะว่าช่วงท่านผู้ว่าของเราหาเสียงตอนสมัครเป็นผู้ว่าค่ะท่านก็มีแคมเปญนะคะแคมเปญของท่านก็คือหาเสียงแบบรักเมืองค่ะท่านใช้คาราวานรถไฟฟ้าในการหาเสียงจำได้ไหมคะตอนนั้นนะคะมีทั้งรถเมล์ไฟฟ้าค่ะรถตุ๊กๆไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะรถกระบะไฟฟ้าค่ะก็แน่นอนค่ะท่านมีเป้าหมายเพื่อลดมลภาวะทางอากาศจากฝุ่นละออง PM 2.5 นั่นเองค่ะแล้วก็ส่งเสริมการใช้พาหนะไฟฟ้าในกทมค่ะเพื่อนซึ่งท่านก็สานต่อมานะคะแอดมินเห็นก็จนกระทั่งท่านรับตำแหน่งผู้ว่าค่ะก็พยายามผลักดันค่ะ ก็ในฐานะกทมค่ะก็สามารถเป็นตัวกลางนะคะผลักดันให้ประชาชนค่ะหันมาเปลี่ยนมาใช้ จากรถยนต์ธรรมดาเนี่ยค่ะมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าในราคาที่ไม่สูงนะคะด้วยการส่งเสริมความรู้ค่ะผ่านโรงเรียนฝึกอาชีพกทมหรือว่าหน่วยงานอื่นๆนะคะโดยการใช้งานรถไฟฟ้านะคะเพื่อนจะเป็นส่วนสำคัญนะคะในการแก้ปัญหามลภาวะทางอากาศอย่างยั่งยืนจริงๆค่ะก็นะคะเป็นการถือว่าเป็นการรักษาสิทธิขั้นพื้นฐานของพวกเราทุกคนค่ะเพื่อนในการเข้าถึงอากาศที่บริสุทธิ์นะคะเพื่อสร้างกทมของเราเนี่ยให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ของทุกคนอย่างแท้จริงนะคะตามเจตนารมณ์ของท่านผู้ว่าของเราค่ะก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆกิจกรรมดีๆอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะแอดมินก็นำมาแชร์กันเพื่อนนะคะก็เดี๋ยวไว้ดูคลิปหน้าค่ะรู้สึกว่าท่านจะไป สัญจรที่สำนักงานโยธานะคะเรามาดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่นั่นนะคะเพื่อนก็เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ